มีปัญหาอีกข้างใน เขาเข้าไปขุดดิน ในที่โฉนด นั้นเนี่ยปรากฏว่า ก็ไปเอ่อไปอะไรล่ะไปบอกว่าห้ามขุดดินเมืองศรีถนนชัย เมืองที่มันมันมันบ้าบออะไรคอแตกเอากฎเหนือไปที่ปลัดกระทรวงทรัพย์ ท่านก็ตั้งตัวแทนขึ้นมา ซึ่งเป็นผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจเออเออส่งมาพอส่งไปเรื่องมันก็เงียบหายไปช่วงนั้นเราก็ไม่อยากกวน
การใช้ระเบียบเพราะว่าเขาเขาทำไปก่อนเราไม่ได้ ทำมันก็ขยับไม่ได้ เสร็จแล้วพอไปคุย หรือนำไปเสนอในระดับนโยบายหรืออาจจะมีข้อคิดว่าน่าจะไปขับเคลื่อนในระดับนโยบายในเรื่องใดบ้าง อาจจะมารับฟังแล้วก็นำไปเสนอในระดับนโยบาย ก็จะเป็นเรื่องที่ อาจจะทำงานอย่างสม่ำเสมอ อย่างเช่น การเมาไม่ขับรณรงค์เรื่องต่างๆมีการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้แล้วก็ขับเคลื่อนในเรื่องการก็มันก็จะเป็นรอบปีในพื้นที่นี้อาจจะหาก็คณะผู้ตรวจก็มาติดตามขับเคลื่อนในเรื่องต่างๆโดยโดยสม่ำเสมอนะครับ แล้วอย่าง ติดตาม มาดูการขับเคลื่อนให้เป็นสากล ในขณะเดียวกันก็ ทั้งภาคส่วนของในระดับ ผู้ปฏิบัติเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วประการสุดท้ายตามแล้วก็ อยากรับฟังในห้องประชุม ก็มีอยู่เจ็ดเรื่องนะครับแต่ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านด้วยเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านฟังได้ได้ได้อย่างไรแล้วก็มีปัญหาอุปสรรคอย่างไรบ้างนะครับ การจัดการสิ่งแวดล้อมเพื่อให้เกิดความ ยั่งยืนเรื่องที่สี่ที่ห้านี้ก็คือว่าการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรแล้วก็แปรรูปผลิตภัณฑ์ท่านรองประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลของจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเข้าร่วมประชุมด้วยนะครับท่านแรกนะครับท่านจำเนียรโพเงิน